มาฮะคุณผู้ชมวันนี้ผมก็มาจีบเอมิลี่กันเหมือนเดิมนะฮะ หลังจากที่เราได้แมวดูดเลมาแล้ว เราก็เอาอันนี้มาให้เอมิลี่ดูดบ้างเป็นของขวัญที่สุดยอดเลยขอบคุณมากนะ ตอนนี้ฉันกำลังทำงานอยู่กับกัส แต่จริงๆแล้ว passion จริงๆของฉันคือการเย็บผ้า ฉันทำเสื้อผ้าพวกนี้จากพวกแบบเศษผ้านะรู้เปล่า อุ้ยน่ารักเอมิลี่น่ารักเราชอบเธอมากเลยอะเอมิลี่ จริงๆชอบตั้งแต่เกมนี้ออกมาแล้วเฮ้ยเราเข้าไปได้ห้องได้เลยฮะเราก็สามารถส่องฮาเล่จากรูได้ไม่ใช่ ไปคุณผู้ชมงั้นเดี๋ยวผมตัดก่อนเลยนะฮะ คุณผู้ชมครับผมไม่ได้เช็คกล่องจดหมายมาตั้งนาน ตอนนี้เอมิลี่ส่งของมาให้ผมครับอ้าวเป็นไงทำอะไรอยู่ฉันหวังว่าเธอจะ enjoy กับของขวัญนี้นะ ที่ฉันให้นายอ่ะโอเค goodbye จากเอมิลี่นะฮะก็ให้ขนกระต่ายมานะฮะ ยังมีอีกฮะคุณผู้ชม เราก็จะ ลองเช็คเมลไปเรื่อยๆนะฮะ อ่ะเมื่อกี้ของเอมิลี่นี่นี่ไงอ้าวเป็นไงทำอะไรอยู่หวังว่าจะ enjoy ของขวัญนะบ๊ายบายก็ให้ซีเช่นมา โอเควันอ๋อโอเคฮะวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นงานเทศกาลเลยเทศกาล Flower Dance นะคุณผู้ชม โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมตัดก่อนเลย และแล้วก็ถึงวันที่ 24 นะฮะ ก็เป็นวันเทศกาล Flower Dance นะฮะผมจะมาขอเอมิลี่เต้นนะฮะผม มาฮะเราต้องมาเต้นกันแล้วเอมิลี่ ดูว่าหัวแดงแรง3เท่าเจ้าโปเลต วนเอมิลี่จ้าแหมกำลังคุยอยู่เลย เอมิลี่ครับ อู้ เฮ้ยเป็นไง ได้ red jelly ยังลองกิน red jelly ยัง ว่าไงล่ะ เอมิลี่เธอช่วยเต้นเป็นคู่เต้นของเราหน่อยได้ไหมล่ะ ฮะ เธออยากให้ฉันเป็นคู่เต้นงั้นเหรอในงาน Flower Dance อะนะโอเค ฉันรักที่จะทำมัน จริงเหรอครับโอ้โห red jelly วิกเตอร์มันจองไว้อยู่แล้วฮะปล่อยวิกเตอร์กิน red jelly ไป โอเคเราจะเริ่มการเต้นเลยหรือยังไปเลยฮะลุย ลุยเลยครับคุณลุง ลุงอะไรคงรู้กันดี อ๋อ เย้เอมิลี่น่ารักทำไมเราใส่ชุดดำอยู่คนเดียวโอ้โหไม่คิดจะเปลี่ยนชุดให้เราเลย ตึงตึงตึง ตึงตึง ตึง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  เนี่ยทุกคนกำลังมองเรากับเอมิลี่อยู่โอ้น่ารักเอมิลี่น่ารักมาก หัวนี่ฟ้ามาเลย เรียกว่าเกมนี้เหล่าสาวๆหัวนี่หลากสีเลยนะฮะ สนุกจังเลยแต่ได้เวลากลับบ้านแล้ว ว้าวเราสนุกจบไวจัง โอเคครับคุณผู้ชมงั้นเดี๋ยวผมตัดก่อนเลยนะ เอาละฮะคุณผู้ชมในสุดก็มาถึง เดือนใหม่กันแล้วนะฮะ มาฮะผมก็มามอบเอมิลี่เหมือนเดิมนะฮะเอมิลี่ออกมาจากห้องพอดีเลยฮะคุณผู้ชมจัดไปฮะ ยัดเข้าปากไปเลย ว้าวของขวัญนี่มัน fabulous ไปเลยขอบคุณมากนะ การกินอาหารที่ healthy เนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญกับฉันมาก ฉันอยากจะมีชีวิตอยู่ได้ยาวๆอ่ะ ก็ ขอให้เธอมีชีวิตอยู่ได้ยาวๆนะเอมิลี่นะ cutscene หัวใจ6ดวงครับผู้ชมเมื่อกี้ผมเห็นสีแดง ผมเลยรู้ว่ามัน6ดวงแล้วเข้ามาก่อนสิโพเลต ฉันมีอะไรอยากจะให้นายดูอ่ะ อะไรเหรอ นี่คือ Secret Hobby ของฉัน เอานะฉันฝึกมันมาเป็นเดือนเลยล่ะ นั่งลงก่อนสิแล้วก็รีแลกซ์นะ แล้วก็ปล่อยตัวเองโอเค ทำอะไรเหรอครับฝึกเป็นเดือนด้วย เอ๊ะ เต้นเหรอ ตึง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  เอ๊ะ เจะ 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 เจ๋งเจ๋ง ดิสโก้จัดจัดดิสโก้จัดจัด เต็มที่นะฮะโอ้โหโอ้ยใส่ตื่นใส่ตื่น ใส่ตื่นไม่ใส่ตื่นอันไหนอันไหนอันไหน <laughs> เมาโคตรเมา จะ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  เมาจัดเมาจัด เมาจัดจัดโอ้โหหัวใจฟุ้งเลย โอ้โหเมาจัดโอ้เมาจัด <laughs> ต่างดาว เมาจัด จะจะจะ โอ้โหเมาจัดจัดโอ้โหโอ้โหไปถึงไหนแล้วเนี่ย <laughs> แล้วนายคิดว่าไงอ่ะ นี่มันสุดยอดไปเลยอ่ะ ขอบคุณนะ <laughs> เฟียว เหมือนรู้สึกได้ออกกำลังไปเยอะหน่อย <laughs> ฉันไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยอ่ะ เมื่อตั้งแต่ตอนที่ฉันสั่ง Pepper Platter ที่ตอนงานฉลองของ Abigail อ่ะนะ เอาละ งั้นฉันว่าฉันไปอาบน้ำก่อนดีกว่าขอบคุณที่มาดูนะ Thanks for watching นะคุณผู้ชมอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะฮะ <laughs> เราไปแอบดูเอมิลี่อาบน้ำกันดีกว่านะฮะไม่ใช่ไหนลองคุยเอมิลี่ซิ อย่าบอกใครหรอกเกี่ยวกับการเต้นตะเกีย ฉันให้นายดูแค่คนเดียวนะ ต้องเลย โอ้โห exclusive จัดๆ6ดวงนะคุณผู้ชม อีกไม่นานนะ อีกไม่นานครับ ก็จะ โอ้โห ก็จะเต็มแล้วนะฮะ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมขอตัดก่อนเลยนะฮะ มานะฮะคุณผู้ชม วันนี้ผมก็มามอบเอมิลี่กันเหมือนเดิมนะฮะ เอมิลี่ครับ เตรียมเอาแร่ยัดเข้าไปเอมิลี่ครับ โจ้โอ้โห ฉันชอบของขวัญนี้มากเลย6-8อยู่นะฮะ ยังไม่ขึ้นครับ ยังไม่ขึ้น ฉันรู้สึกแย่กับลีนัสจัง ผู้คนน่ะ เกี่ยวกับลีนัสจัง ฉันรู้สึกแย่เกี่ยวกับลีนัสจัง ผู้คนน่ะ ตัดสินเขา แต่เขาอ่ะก็ยังใช้ชีวิตในไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันออกไป ฉันหวังว่าทุกคนจะได้เรียนรู้แล้วก็ยอมรับเข้าสักวันหนึ่งอะนะ นั่นสินะ เราว่าลีนัสเขาก็น่ารักมากๆเลยอะ แต่ลีนัสในเวอร์ชันเราไม่ใช่ลุงนะ อ้าว เดี๋ยวผมไปดูก่อนนะฮะว่าเดือนนี้เรามีกิจกรรมอะไรที่เราทำร่วมกันได้บ้างนะฮะ เราก็มาดูกันที่ร้านปีแอร์นะฮะ คุณปีแอร์ วันที่ 11 มีเทศกาลลู 28 Dance of Moonlight Jelly ดูว่าเราจะไปถึง 28 หรือเปล่า ผมว่าไม่ถึง มาฮะ เดี๋ยวผมตัดก่อนเลย เมื่อกี้ผมเห็นเอเวอลินเข้ายันฮีครับคุณผู้ชม แน่แอบมาทำอะไรหรือเปล่าคุณยาย มาฮะงั้นเดี๋ยวผมตัดก่อนเลย มาฮะ วันนี้ผมก็มามอบเอมิลี่กันเหมือนเดิมนะฮะ เอมิลี่จ๋า ป๊อปป้าบอ่ะอ้าว โอ้ของขวัญนี้มัน fabulous เลย ขอบคุณมากนะ การกินอาหาร healthy นี่มันสำคัญสำหรับฉันมากเลยนะ ฉันอยากจะมีชีวิตอยู่ยืนยาวน่ะ โอเค ก็บทพูดประมาณเดิมๆนะฮะ ก็วันนี้ผมก็ขอตัดก่อนเลย มาฮะ วันนี้ผมก็มามอบเอมิลี่เหมือนเดิมนะ แหม อยากจะตัดแบบบทประโยคเดิมมา เอาก็ประโยคเดิมดีกว่า อ่ะ มา จัดเข้าไป ว้าว ของขวัญนี่ fabulous มากเลย ขอบคุณมากนะ 7-8 แล้วคุณผู้ชม อีกไม่นานนะ ฉันรู้สึกแย่เกี่ยวกับลีนัสเลยที่คนตัดสินเขาอ่ะ เขาก็แค่ชีวิตในไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างออกไปเท่านั้นเอง ฉันหวังว่าทุกคนจะได้เรียนรู้และเข้าใจเขานะ นั่นสินะ เราก็หวังว่าแบบนั้นเหมือนกันนะ ดูโซเชียลหน่อยสิ แค่อันเดียว แค่อันเดียวเอมิลี่ ให้เราเข้าไปดูข้างในได้ฮะ นี่ใช่ เราเข้าไปดูอย่างนี้ได้นะคุณผู้ชม 27 สปริงนะฮะ ซึ่ง 27 สปริง ผมก็ลืมไปว่าเป็นวันเกิดเอมิลี่ ผมก็เลยไม่ได้ให้ มาฮะ งั้นเดี๋ยวผมตัดก่อนเลยดีกว่านะฮะ มาฮะ ในสุดก็มาถึงเช้าวันจันทร์อีกแล้วนะฮะ ก็ได้เวลาที่เราจะมามอบเอมิลี่เหมือนเดิมนะฮะ ผม skip เทศกาลลูไปเลยนะครับ เพราะว่ามันเสียเวลานะฮะ เอมิลี่จ๋า ว้าว ของขวัญนี่มัน fabulous มากเลย ขอบคุณมากนะ การกิน healthy เนี่ยสำคัญกับฉันมากเลยนะ จ้า ฉันรู้แล้วล่ะว่าเธออยากอยู่นานๆน่ะ จะมี cutscene หัวใจ8ดวงไหมเรามาดูกันฮะไม่มีเว้ย เฮ้ย cutscene ไปเกิดที่ไหนอ่ะ เฮ้ยคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมเจอ cutscene เลยผมจะ ตัดให้คุณผู้ชมกลับมาได้ดูนะฮะโอเคงั้นเดี๋ยวผมตัดก่อนเลย มาฮะสำหรับวันนี้ฮะวันอังคารที่16นะเจ้าแมวน้อยเจ้าแมวน้อยเมียวน่ารัก น่ารักจัดจัดนี่อะไรเนี่ย เนี่ย เราจะมาดูข้อความจากเอมิลี่กันนะคุณผู้ชม ไมเยอร์เลวิส เอมิลี่นี่ไงเป็นไงบ้างทำอะไรอยู่ฉันหวังว่าจะสนุกกับของขวัญของฉันนะขอบคุณครับ เหมือนเดิมเลยขอบคุณครับแหมคนนี้นี่เขาสายเปย์จริงๆฮะ วันนี้โพเลต ว่าไงครับพอเรายังไม่ถึงวันของพอฮะตอนนี้ เฮ้ยขอบคุณมากเอมิลี่โหให้ของเราเพียบเลย โพเลตเปิดจดหมายดูข้างหลังสิ มันมีวิธีการใช้ Super Healthy Meal อยู่นะ โอเคล่ะแล้วเจอกัน Red Plate โอเคได้สูตรใช้ Red Plate ขอบคุณครับแหมให้ของเราเยอะจังเลยเอมิลี่จีบจริงๆเทศกาลลูเราไม่ได้ไปนะฮะป้าแปม quest ป้าแปม ปีแอร์ไม่ดูนะฮะ พอเลตฉันมีบางอย่างที่เป็นไอเดียที่บ้ามากๆเลยที่ฉันอยากจะให้เธอมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย มันชื่อว่า Clothing Therapy นี่มาที่บ้านของท่านนายกวันนี้นะ แล้วมาดูว่า มันเกี่ยวกับอะไร รักจากเอมิลี่รัก รักแบบนี้ก็ต้องไปนะครับคุณผู้ชม ไปครับผม ไปเดี๋ยวผมตัดเข้าไปเลยนะฮะ มาฮะคุณผู้ชมวันนี้ผมก็มาถึงบ้านของคนที่มีรถถังจอดไว้ข้างบ้านนะฮะ กับ cutscene ของเอมิลี่ ที่บ้านนายก ขอต้อนรับเข้าสู่ Clothing Therapy เอาละพวกเธอคงจะ กำลังสงสัยอยู่อะไรคือ Clothing Therapy สินะ เอาละฉันขออธิบายหน่อย คือมีหลายคนในพวกเราเนี่ยกำลัง ติดกับปัญหาส่วนตัวของตัวเองนะ ซึ่ง นั่นแหละ คือสิ่งที่ฉันต้องการอยากจะบอกก็คือมันสำคัญต่อฉันมากก็คือ ทุกคนอาจจะได้มีความรู้สึกอิสระและก็มีความสุขกับชีวิตฉันเลยมาที่นี่กับ การบำบัดแบบใหม่ที่จะช่วยให้ทุกคนนั้น จะต้องชอบอย่างแน่นอน บำบัดอะไรเหรอ นี่แล้วมันก็ มาซึ่งเจ้าสิ่งนี้มันก็เบสมาจากพลังที่ฉันเนี่ย ได้สืบเสาะหามาเองด้วยนะรู้หรือเปล่าล่ะ ซึ่งมันมีสิ่งของชิ้นนี้ด้วย เนี่ย ข้างใต้ม่านเนี้ย พวกเธอจะได้เห็น rack และก็ rack of clothes เต็มไปหมดเลย ก็คือผ้าเนี่ยเต็มไปหมดเลย เอาละมี option ให้เลือกสรรตั้งมากมายเลยนะ งานของนายก็งานของพวกเธอก็ง่ายๆ ก็แค่ตามหาชุด ที่มันคุยกับเราอะแล้วก็ใส่มาซะ แล้วก็มั่นใจตัวเองหน่อยนะ เนี่ย มั่นใจตัวเองหน่อย ทั้งหมดน่ะ อยู่ในตัวเลือกของเธอนะ พวกนายทั้งหมดน่ะ จะมีสไตล์ unique ของแต่ละคนออกไป มาร่วมแชร์ให้โลกนี้เห็นกันเถอะ เชน นายเป็นคนแรกเลย เออ อืม <gasps> เออ โอเค แม่งเอ้ย หืม อ่ะโพเลต นายมาได้จังหวะพอดีเลย มาแอบดูละสิ โอเค เปิดใจหน่อยนะ โอเค มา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  ลุงคิ้วขมวดมาละ อาจจะ ว้าว <laughs> คูจัดจัด เชน เนี่ยคืออีกด้านหนึ่งที่เป็นด้านใหม่ของนายเลยเนี่ย เราไม่เคยรู้เกี่ยวกับด้านนี้มาก่อนเลยไม่มันสุดยอดมาก เอาล่ะ ตอนนี้ออกไปข้างนอกแล้วก็โชว์ความมั่นใจให้โลกเห็นกันเถอะ ได้เลย โอเคทุกคน ได้เวลา ของแต่ละคนกันแล้ว โอ้ไม่นะ โรบิน ฮิฮิ โอ้โห โอ้ my god โคตรสวย แม่เจ้า ดูซิว่าเดเมทิสจะคิดยังไงแหมเดี๋ยวผมก็คิดเหมือนกันนะครับ โอ้ยทำไมฉันจะไม่ลองด้วยล่ะ เอาแล้วลุง จะแต่งตัวเป็นอะไรเนี่ยลุง แฮ่ไม่แย่ฮะ โอ้โหลุง ดูลุงดิทำไมลุงแต่งตัวแบบนั้น เฮ้ยฉันเป็นคนต่อไปฉันเป็นคนต่อไป โอ้โห Abigail โคตร nice เฮ้ ในนี้ร้อนจัง แล้วเราล่ะ เราไม่แต่งละคลินตานายแล้ว เฮ้อ ฉันเหรอ โอเคเอมิลี่ฉันจะลองทำดูแหมหน้าแดงมาเลยนะมึง ตกแตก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  ฟับเอาแล้วเรามารอดูกันครับว่าคลินจะเป็นยังไง เฮ้ย จะไปเที่ยวทะเลใช่ไหมเนี่ย ว้าวน่ารักจังเลย น่ารักเหรอ เขินเขินมีเขิน เอาล่ะทุกอย่างเป็นไปได้สวยเลยอ่ะ ฉันหวังว่าประสบการณ์ในครั้งนี้จะช่วยให้ทุกคนเนี่ยออกจากนอกกรอบได้นะ พอเลตคือ โอ้ฉันทำแบบนี้ไม่ไหวหรอกฉันไม่อยากจะ ออกไปนอกกรอบของตัวเองอ่ะเฮ้ย โอ้นี่ฉันเดาว่าฉันมาขัดจังหวะอะไรบางอย่างที่นี่ใช่ไหมเนี่ย คลินดูเศร้าๆฉันเข้าใจแล้วงั้นฉันไปก่อนนะ ยินดีด้วยล่ะโพเลต คลินชอบเอมิลี่คุณผู้ชม สวัสดีตอนเช้าไหนๆก็เข้ามาแล้วก็คุยกับลุงกันซะหน่อย เป็นไงบ้างล่ะ ฉันน่ะมาเป็นนายกของที่เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ยาวนานมากเลยนะมันก็เกือบจะครบ8 ปีแล้ว พวกเราทั้งคู่ต่างก็ยุ่งกัน ครับ ยุ่งก็จริงแต่ผมไม่อยากยุ่งกับลุงเลย โอ้ย8 ดวงครับคุณผู้ชมได้เวลาที่เราจะต้องไปซื้อของจากปีแอร์แล้วนะฮะ ใช่แล้วฮะมัน8 ดวงแล้ว ปีแอร์ครับปีแอร์จ้า เขาจะขายดอกไม้ให้เรานะฮะฟ้าผ่าเปี้ยงป้าง cutscene นี้ดูบ่อยครับผมจะข้ามไปเลยนะฮะ ปีแอร์ นี่ฮะซื้อมาเลย200ซื้อไปเลย ผ้าขายได้เลยอ่ะขายไปเลย ขอบคุณมากปีแอร์ ได้เวลาไปยัดดอกไม้เข้าปาก เอาเข้าปากเอมิลี่กันแล้วฮะ ดอกไม้การขอเป็นแฟนของเรา สวัสดีครับเชนเป็นไงครับแต่งตัวให้โลกจำ เอมิลี่จ๋า วันนี้ผมจะมาสารภาพรักกับเอมิลี่แล้วครับคุณผู้ชมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ เอมิลี่ครับ นี่ รับไปซะ ฮะฉันตกลงขอบคุณนะ ฉันไม่รู้มาก่อนเลยว่าเธอก็รู้สึกเหมือนกันน่ะ มันไม่เคยจะตก ฝนน่ะมันไม่เคยจะตกที่คาริโก้ Desert เลยนะที่ทะเลทรายคาริโก้เลย นั่นเป็นที่ที่เพื่อนฉันแซนดี้เขาอาศัยอยู่น่ะนี่มีเริ่มมีเบาะแสเรื่องแซนดี้นะแต่เราจีบไปแล้ว ฉันบอกว่าสักวันหนึ่งฉันจะไปเจอเธอได้นะ ก่อนจะถึงตอนนั้นก็รับสิ่งนี้ไปก่อนนะครับ ว้าวของฝันนั่นสุดยอดไปเลยขอบคุณมากนะ เอมิลี่แล้วเราค่อยเจอกันนะ ไปละ โอเคตอนนี้เป็นไงบ้างฮะ9 ดวงครับคุณผู้ชม อีก1 ดวงเราก็จะครบ10แล้วโอเคงั้นเดี๋ยวผมตัดก่อนเลยนะฮะ